ห้องเสี่ยแม่น้องเทน แม่นอยู่เฮ้ย แม่นอยู่
บ่แม่น
เอ้า <laughs> สบายดีพี่น้อง
ไม่เกี่ยว
ห้องอีเอื้อย 10 <coughs> นับออกโลด ห้องบักหำก็ 40 คือกัน ห้องบักหำ แม่น้องเทนก็ 10 รวมแล้ว 60 ออกไป
ยืนห่างๆ วะ
สาน้ำได้เป็นเศรษฐีพี่น้อง
สาธุ
เออ ทางลุ่มหน่อย ทางลุ่ม 2 4 6 8 10 2
เฮ้ย ซื้อแพ็คของมันก่อนนี่ สาธุบุญพี่น้อง
แม่นะ เอาเขาไปเมี้ยนซ่องไหนโน่ เขาเมี้ยนซ่องนั่นก่อน บัด 4 24
แพ็คน่ะ
ห้องเอื้อยกับส้นกับแม่น ห้องเอื้อยกับ 10 ห้องเอื้อยกับ 10 เฮ้ย ห้องเอื้อย 10
อันน้องน้าบอกว่าพี่โน่น่ะเล่นเกมเพื่อแม่
แม่นว่ะ
เออ
มันเข้าไปเห็น
อะไรบวกนั่น
มันเข้าไปเห็นเพิ่นเล่นบ่
จะแพ็คอะไร
หก ดูทางเทิงนะ สีของมัน
ไปแพ็ค
เอาเขาโลด 20 แพ็ค
แพ็คได้ให้เขาเอื้อยแน่ ไว้นำกันโลด
ห้องอามึงเห็นเด้ ห้องอามึงก็ 10 จักแหละเจ้า
บ่ได้ว่าห้องอาเอาไว้ทำร้านก่อนก็ได้ เอาห้องมึงก็ไปเอาอามเขา
เออ 20 แพ็คตัวไหนหนูนับเขา
ให้มันนั่นนี่เด้ มันได้บ่ 30 แพ็ค
แจก
เอาไป
เอาไปอีก
30 ก่อน
รวมหก 50 เนาะ เอื้อยเนาะ 50 ของอันนั้น
12 แล้วบ่ 13 13 อันนี้
ไปอยากกันโมทนาหยังก็ได้พี่น้องเอ้ย <coughs> น้ำ ขนมนมเนย แต่ขนมเลยเนาะ มันจังอันนั้นเนาะ
ได้บ่
เช้าบ่ไอ้หนู
19 นี่นะ
มาน้อยรับแล้วมาน้อย 20 บุญสมโภชมื้อ 20 เออ ที่ 25 เนาะพี่น้อง
เอาไปเป็น 30 โลดของงานอันนี้มันข่อยนำ
มันเข้าบ่ได้ เจ้าก็เอาเข้าอันนี้เด้ ซ่องอันนั้นได้อยู่เนาะ เออ
เอาน้ำแข็งไว้ข้างนอกนะ
เออ มันเข้าเลย ทางน้ำแข็งสิได้ใส่บ่
ใส่แล้ว
เออห้องมื้อนี้จักออกห้องที่24เฮาจังเอาเมือน่ะ แล้วก็ 21
เขาได้ 30นะ เจ็ดแล้ว
เอาในนี่ไอ้หนูเว้าแล้วหัวน่ะ
ใช่ใช่
เสือมันเป็นได
เขาเจ็ดแล้ว
อีก3ให้พ่ออยู่นะ
แปด เก้า
ออกรอบในจอของเปิดสมัยใช่ไหม ไปทายกัน
โอ้ยโน่มันเข้าบ่ได้ก็บ่ต้องยัดดอกกระป้าเมียนทะลุมน่ะก็ได้
จอ
ครบแล้วสามคนค่ะ
เนี่ย
ตัวนี้ก็นับอีก3บ่
30แต่ว่าตัวนี้อ่าน
ไฟดับหักดับแหน่บานหนึ่งจนมีหอสัญญาณ เออ ไปหักไปแหน่
อืม ตู้มีติสิม
เบิ่งบ่บัดนี้ เอาไม้กวาดกวาดออกมาเลย น้ำใหญ่นะออกมาไว้นอกซะก่อน เอาไม้กวาดดีๆนะ
ลกมาก
เมาจนหา ก็เป็นย้อนเฮาก็คือเก่า
กดแชร์อ่า
ตัวไหนเนี่ย
2 4
หัวใจ
เพราะว่าแถว
บ่จริง
ละสี่ก็ได้แปด
8 8 บวก8
มันนี่ฮ้อนนี่แหละ เงียบสงัดแล้วมันนี่ ซ้ำสีแดด
อยู่ไป
น้ำหมอกตกแห้ง
ยา ฟ้าสว่างกว่าหัวใจ
ลูกแม่ไม่กลัวไม่หน่อย
บ่มีใครจะเสือนนายตะเวนไปแจกโรงทานเนี่ยปะเนาะ นายตะเวน เจ็ดกันมาสั่นลูกผม
คุณยายร่วม
บ่มือนั่นเตายังเตามาบ่
เตา ใส่เตาน้อยเด้
กูสั่งเตาใหญ่นะพ่อใหญ่นะ
เอาบ่ทันมา
จะไม่ไหวใส่นี่นะบัดมือ เห็ดบุญเห็ดยัง
อืม ยังบ่เห็นแล้วมา
ของเราใส่คุ้มอยู่แล้ว350เรากูไปยังกูมาที่หมุนเนาะ
มึงใส่โฟยน่ะนี่ยุ
ทางนอก เตาน้อย เออ เข้ามาก็สิได้เอาลงแล้ว เหลือหกหน่วย เตาใหญ่ก็ยักสามบ่ ฮึ ลูกค้ามาลูกค้ามาแล้วพู ขายของไอ้โน่เฮา ปู เฮ้ยอีนม
ใหญ่ว่าลืมนะบ่ทำคือบ่ผักง่ายบ่มี แต่ว่ามีพักดี
มามาลูกค้ามา อย่าแล่นอย่าแล่นอย่าแล่นพากันย่าง
ปัญหาเท่าอัน
พากันย่างพากันย่างอย่าแล่น
สรุปค่ะ มาซื้อลูกหลานมา
ย้ายพี่ทางนี้ยังเต็ม
อี พ่อนะอี
โอ้ยโทษทีพี่น้องเอ้ยมืดคืออยู่
พ่อ
เจ็ด
3,000จังอัน
หกก้อน
โอ้ก้อนนี้ โอ้กูวินกับลูกค้าเด้ ลายแท้อะ ตามกันแล้วก็มี
เสียงค่อยๆลูกเสียงค่อยๆเสียงดังก็ถึก
อ๋อกูวิน
จะอิหยังบาด จ่ายใส่ไปสิเอายัง
ไปสองอันลูก
ทอนพันกีบ อีเอาครบแล้ว อันละพัน ลูกค่อยตื่นบ้านนี้แหละ
โอเคโอเคนี่โอเค
มาจ่ายเงินแล้วบ่
เอาเงินมาจ่าย
ได้นะ
จ่าย
ไม่ใช่
ไปกันก่อนนะ
เอา
แล้วมันก็เปลี่ยนเอา
จักพัน
เอาอย่างนี้
ของมันจักพัน
7,000
2,000 ก็ 4,000
ของมันเอาออกไปแล้วนะมันออกเออมันออกไปแล้วแล้วมันมาเปลี่ยน
4,000
โอเคพอดี พอดีแล้ว
ถามมาหามายังอันนี้
นี่นั่น
5,000 โล ใช่จ่ายแล้วมัน
โอ้ยเงินโตบ้าโอ้ยก็พอก็สิเอายังลูก 7,000
เอาอีกสองอันลูก สองสี่เอาอีกอันหนึ่ง เดี๋ยวสองก้อน 1,000หามัน
นี่เอาบอนี่
สองก้อน
แล้วจะแพ็กอีกอ่ะ
เอาตัวใดเลือกเอา
เอาใหญ่ค่ะก่อน
อืม
จะขอใหญ่ใหญ่
อืม พอดีลูก
วันนี้ครบของหำอ่ะหุบเอา
จะเป็นวินพี่น้อง
ขายดีเกิน
ขายดีพก
ผูกกักไปนั่งกิน
แถมลงหนาลงลางอีกต่างหาก คือมานั่งกินอยู่ตู่พี่ลูก
ไปข้านั่งหันแล้วก็อยากเบิ่งรถ พอดีครบห้องหำนะครบแล้ว
พอดีครบลูกพอดีครบเอาใส่ทงเสือเลย
โตซื้อทงยางน้อยๆนั่นมา
ใส่ธงเสือไปโลก
มาแล้วเขาจะ เขาซื้อไป10ลังคนน่ะ10,000 20,000ลูกอมน่ะ
อืม ลูกอมแบบแรกก็มากินนะ
เนี่ย
ขนมห่อนนี้
นี่ พวกอันนี้นะน่ะ เบิดอยู่นะ
โหลดนมหรือบ่จ๊ะ
รถยังเขาก็กินเบิด ก็ไปเลือก ใส่ท้อง ไปพี่น้องไปน้องเคที่
อีเดือนนี่มันมาย่อมซื้อกูเด้อเงินเกาหลีนี่เด้อ
โอ้ยมือละพันกี่ช่องปีมันประหยัดคือยัง ผู้ที่ขอประหยัดเนี่ย30มือ60มันเนี่ย